หลักการในการศึกษาของชาติ คือการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อทุกคนและทุกคนเพื่อการศึกษา เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตและสังคมบูรณาการอย่างสมดุล ระหว่างปัญญาธรรม คุณธรรมและวัฒนธรรม เพื่อคนไทยทุกคน โดยทุกคนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาที่มีคุณค่า เต็มตามศักยภาพ คณะภคินีเซนต์ปอล เดอ ชาร์ตเป็นคณะนักพรตหญิงในศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก ภารกิจที่สำคัญของคณะ คือการให้การรักษาพยาบาลและการศึกษาของคณะภคินี ทำงานอยู่ในโรงเรียนและโรงพยาบาล รวมทั้งให้ความช่วยเหลือผู้รอโอกาสในสังคม โดยอาศัยความร่วมมือจากผู้ปกครองและนักเรียนในเครือของคณะเซนต์ปอล งานสังคมสงเคราะห์ที่คณะดำเนินอยู่นั้น ได้ก่อตั้งเป็นบ้าน และได้ตั้งชื่อบ้านให้คล้องจองกัน บ้านมิตราธร บ้านพรแดนสวง บ้านรวงสาลี บ้านปรีดาพัฒน์ บ้านวัชระปัน บ้านสันตมารี บ้านสองคอน โรงเรียนเจ้าฟ้าอุบลรัตน์และโรงเรียนวิชาชีพคนพิการสีเกิด สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว บ้านแต่ละแห่งได้รับความช่วยเหลือตามความเหมาะสมของท้องถิ่น 1. บ้านมิตราธรอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ เป็นสถานสงเคราะห์อุปการะเด็กติดเชื้อ HIV เอดส์ ซึ่งบิดามารดาเสียชีวิตด้วยโรคเอดส์ หรือมารดาตั้งครรภ์และคลอดโดยไม่พึงประสงค์ ในบ้านมีเด็กกำพร้าที่ไม่ได้ติดเชื้อแต่ได้รับผลจากโรคเอดส์ ซึ่งบิดามารดาต้องโทษจำคุก หย่าร้าง และครอบครัวไม่สามารถอุปการะได้ ปัจจุบันบ้านมิตราธรได้ดำเนินการมาแล้ว มีเด็กในปกครองเป็นเด็กหญิง 69 คน อายุระหว่าง 3-18 ปี กิจการบ้านมิตราธรเป็นการพัฒนาเด็กด้านร่างกาย จิตใจ ส่งเสริมพัฒนาการของเด็กทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญาและจิตวิญญาณ ให้เด็กได้รับการศึกษาตามศักยภาพของแต่ละคน นอกจากนั้นบ้านมิตราธรยังพยายามพัฒนาศักยภาพบุคลากร ให้สามารถดูแลเด็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะเดียวกันบ้านมิตราธรได้เผยแพร่ความรู้เรื่องโรค HIV AIDS ให้กับนักเรียน ครู ผู้ปกครองชุมชนใกล้เคียง ตลอดจนหน่วยงานทั้งในและต่างประเทศที่เข้ามาศึกษาดูงาน บ้านมิตราธรเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ที่ทำงานร่วมกับชุมชน ทั้งในด้านการพิทักษ์ รณรงค์ การให้คำปรึกษาและการอบรม เพื่อสร้างความเข้าใจและเกิดความตระหนักต่อสถานการณ์ การเพิ่มจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ให้กับชุมชน ส่งผลให้ผู้ติดเชื้อ HIV AIDS และผู้ไม่ได้ติดเชื้อ สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมั่นใจ ปลอดภัยและมีความสุข 2. บ้านพรแดนสวง อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดมุกดาหาร บ้านพรแดนสวง ดูแลคนชราและพัฒนาเด็กเล็ก สืบเนื่องจากความเปลี่ยนแปลงทางสังคมและเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว โดยผู้สูงอายุถูกทอดทิ้ง และไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยเฉพาะผู้สูงอายุในชนบท ส่วนโครงการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เกิดจากการพบว่ามีปัญหาเรื่องขาดแคลนผู้ดูแลเด็กก่อนถึงเกณฑ์เข้าโรงเรียน เนื่องจากบิดามารดาต้องออกไปทำงานนอกบ้าน จึงตั้งโครงการรับเลี้ยงเด็กในเวลากลางวันขึ้น นอกจากผู้สูงอายุและเด็กเล็กแล้ว บ้านพรแดนสวงยังรับบุตรผู้ต้องขังหญิง ทั้งนี้เพราะเด็กคลอดขณะที่แม่ยังต้องโทษอยู่ เนื่องจากสภาพในเรือนจำไม่เหมาะให้เด็กอ่อนอยู่ ทำให้เด็กมีปัญหาเรื่องโรคปอดและโรคแทรกซ้อน คณะเซอร์ไปเยี่ยมได้นำเด็กมาเลี้ยงจนกว่าแม่จะพ้นโทษ และเซอร์จะนำเด็กไปเยี่ยมแม่ที่เรือนจำทุกเดือน ตามคำขอร้องของผู้เป็นแม่ที่กล่าวว่า เมื่อเห็นหน้าลูกจะสามารถมีกำลังใจในการต่อสู้คดีในศาล บ้านพรแดนสวง คือพระพรแห่งสวรรค์ โดยผ่านทางผู้ยากไร้ โดยได้รับพระพรจากพระเยซูเจ้าตรงที่ว่า ทุกสิ่งที่ท่านได้ทำต่อพี่น้องที่ต่ำต้อยที่สุด ท่านได้ทำต่อเราเอง 3. บ้านรวงสาลี จังหวัดสกลนคร เริ่มก่อตั้ง พ.ศ. 2543 โดยให้ความช่วยเหลือนักเรียนชายที่เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เพื่อศึกษาที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟท่าแร่ และร่วมมือกับกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 23 จัดตั้งโครงการเกษตรกรเพื่อการศึกษา เด็กนักเรียนที่อยู่ในโครงการนี้จะได้รับความรู้ด้านสายอาชีพ ด้านเกษตรกรรม เพื่อหารายได้จากการเกษตร เพื่อเป็นทุนการศึกษาของตนเอง และเพื่อประกอบการเกษตรในอนาคต ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้นในโครงการ 35 คน 4. บ้านปรีดาพัฒน์ อำเภอปะน้อยปู่ จังหวัดตาก บ้านปรีดาพัฒน์เป็นศูนย์ช่วยเหลือชาวไทยภูเขา ซึ่งโยกย้ายถิ่น ขาดโอกาสทางการศึกษา เนื่องจากหมู่บ้านอยู่ห่างไกลจากโรงเรียนมาก ทางคณะเซอร์จึงจัดหาที่พัก เพื่อให้เด็กๆได้เข้าเรียนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ปัจจุบันมีนักเรียนพักที่ศูนย์นี้ประมาณ 30 คน มีครูพี่เลี้ยงและเซอร์ผู้ดูแลรับผิดชอบ เด็กที่พักในศูนย์นี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แต่ทำงานด้านเกษตรกรรมเพื่อเป็นแหล่งอาหารประจำวัน 5. บ้านวัชระปัน อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย บ้านวัชระปัน เป็นศูนย์จัดการศึกษาสำหรับเด็กรอรับโอกาส โดยการนำของผู้บริหารโรงเรียนสันติวิทยา จังหวัดเชียงราย ได้ดำเนินโครงการพัฒนาให้ความช่วยเหลือ จัดกิจกรรมสำหรับเด็กไร้ที่อยู่อาศัย เด็กกำพร้า เด็กในสถานพินิจ และปรารถนาจะประพฤติตนเป็นคนดีของสังคม และให้เด็กรับโอกาส โดยให้โอกาสฝึกฝนอาชีพ โดยให้โอกาสเด็กชายที่ยากจนตามความถนัดและความสามารถ ให้ที่พักอาศัยและให้การศึกษาขั้นพื้นฐาน อบรมดูแลทั้งด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์และจิตใจ เพื่อให้เด็กมีความสมบูรณ์ทั้งร่างกาย สติปัญญา สังคม อารมณ์ บ้านวัชระปันก่อตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2551 ปัจจุบันมีเด็กพักอาศัยอยู่ในบ้านวัชระปัน และเข้ารับการศึกษาณโรงเรียนสันติวิทยา ผู้ชายจำนวน 15 คน 6. บ้านสันตมารี อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ บ้านสันตมารี เป็นบ้านที่สร้างขึ้นบนดอย เพื่อเป็นที่พักอาศัยสำหรับนักเรียนที่มาเรียนในโรงเรียนเซนต์โยเซฟแม่แจ่ม ซึ่งเป็นโรงเรียนที่คณะภคินีเซนต์ปอล เดอ ชาร์ตสร้างขึ้น ให้โอกาสทางการศึกษา จุดประสงค์การก่อตั้งเป็นโรงเรียนและบ้านสันตมารีที่แม่แจ่ม เพื่อยับยั้งและชะลอการอพยพและย้ายถิ่นฐานของกลุ่มชาติพันธุ์เข้าสู่เมือง และเพื่อยับยั้งผลกระทบจากการอพยพย้ายถิ่นฐาน เช่น เข้าไปสู่วงจรการค้ามนุษย์ ยาเสพติด โรคเอดส์ มีอาชีพไม่พึงประสงค์ และทำให้เสียความงดงามของวัฒนธรรมชนเผ่า ปัจจุบันโรงเรียนเซนต์โยเซฟแม่แจ่มมีนักเรียน 280 คน 7. บ้านสองคอนจังหวัดมุกดาหาร บ้านสองคอนเป็นศูนย์กลางคริสตศาสนธรรม ภาคอีสาน เป็นศูนย์บริการ ประสานงาน โดยจัดสัมมนา ให้บริการใช้สถานที่ จัดทำสื่ออุปกรณ์ต่างๆ หนังสือเพื่อการศึกษาค้นคว้า สนับสนุนคำสอนในภาคอีสาน เพื่อส่งเสริมกิจกรรมในด้านคำสอน นอกจากในด้านศาสนาแล้ว คณะยังช่วยแก้ปัญหาในด้านความยากจนของชาวบ้าน โดยจัดหาอาชีพเสริมให้กลุ่มที่สมัครใจหลายกลุ่ม เช่น กลุ่มแม่บ้านแปรรูปอาหาร กลุ่มแม่บ้านเย็บผ้า โครงการผู้ป่วย โครงการผู้สูงอายุ โครงการเยี่ยมผู้ป่วยผู้สูงอายุและผู้ใกล้จะตาย โดยการซับน้ำตาคนจน คนพิการ โครงการธนาคารข้าว โครงการเลี้ยงวัวและอื่นๆ 8. โรงเรียนเจ้าฟ้าอุบลรัตน์ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนเจ้าฟ้าอุบลรัตน์เป็นโรงเรียนเอกชน ประเภทการกุศล สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการศึกษาเอกชน กระทรวงศึกษาธิการ บริหารงานโดยคณะภคินีเซนต์ปอล เดอ ชาร์ตร ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของเยาวชน ในชนบทที่มีฐานะยากจน กำพร้า ด้อยโอกาสทางการศึกษา อยู่ในภาวะเสี่ยงต่อการประกอบอาชีพที่ไม่พึงประสงค์ ถูกล่วงละเมิดทางเพศ และยังอยู่ในระหว่างดำเนินคดีทางศาล เยาวชนเหล่านี้เป็นชาวไทยในพื้นราบและในเขตภาคเหนือ และชาวไทยภูเขา 12 ชาติพันธุ์ ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 300 คน นักเรียนส่วนใหญ่อยู่ประจำในโรงเรียน ซึ่งจะได้รับความปลอดภัย มีโอกาสได้รับการศึกษาหาความรู้ เพื่อสร้างความสามารถในการพัฒนาตนเองให้เป็นประชากรที่มีคุณภาพ สามารถนำความรู้กลับไปพัฒนาท้องถิ่นของตนเองต่อไป คณะผู้บริหาร ครู บุคลากร ร่วมกันพัฒนาการเรียนการสอน ให้การอบรมการดำเนินชีวิต การทำงาน และสร้างบรรยากาศให้แก่นักเรียน ให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ทางวิชาการ การนำแนวทางพระราชดำริ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมทั้งปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรม สร้างจิตสำนึก สร้างศักดิ์ศรีของความเป็นหญิง มีความขยันหมั่นเพียรที่จะประกอบอาชีพที่สุจริตด้วยน้ำพักน้ำแรงของตน มีความสมถะไม่ฟุ้งเฟ้อ และมีความหนักแน่นที่จะแสวงหาความรู้ตามความสามารถ ตามที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานแก่โรงเรียนว่า การศึกษาคือรัตนวิถีชีวิต 9. โรงเรียนวิชาชีพคนพิการสีเกิด สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว คณะภคินีเซนต์ปอล เดอ ชาร์ตรได้ริเริ่มโครงการฝึกอาชีพคนพิการนี้ตั้งแต่ปี 1999 ถึงปัจจุบัน โดยร่วมมือกับศูนย์ฟื้นฟูคนพิการ กระทรวงสาธารณสุข สปป.ลาว โดยให้การอบรมนักเรียนทั้งในด้านวิชาชีพต่างๆ การดำรงชีวิตประจำวันอย่างมีคุณภาพ การอยู่กับผู้อื่นในสังคม และการอบรมคุณธรรมจริยธรรม ที่ผ่านมามีผู้เข้ารับการอบรมจำนวนประมาณ 500 คน แต่ละปีมีนักเรียนประมาณ 80 คน นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้เปิดศูนย์ส่งเสริมอาชีพให้นักเรียนที่จบมาจากโรงเรียน เพื่อสร้างอาชีพให้ครอบครัว เป็นการฝึกบริหารธุรกิจร่วมกับพัฒนาอาชีพ และที่สำคัญก็ให้เกิดความรักใคร่ปรองดองกันในหมู่ผู้พิการ ให้ผู้พิการเป็นที่ยอมรับทางสังคม และสามารถรับผิดชอบชีวิตของตนเองได้ต่อไป งานสังคมสงเคราะห์ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ดำเนินงานภายใต้แรงบันดาลใจแห่งความรัก ตามจิตตารมณ์ของพระเยซูเจ้า และนักบุญเปาโล ที่เน้นเรื่องการเป็นบุคคลเพื่อผู้อื่น เป็นทุกอย่างสำหรับทุกคน Be all to all รายได้ทั้งหมดที่ได้จากการจัดงานครั้งนี้ จะนำไปสนับสนุนโครงการสังคมสงเคราะห์ของคณะ โดยเฉพาะความยั่งยืน การส่งเสริมให้เยาวชนผู้ด้อยโอกาสในสังคม ได้รับการศึกษา และสามารถเจริญเติบโต เป็นอนาคตที่ดีของชาติต่อไป คณะภคินีเซนต์ปอล เดอ ชาร์ตร คณะครูและนักเรียน โรงเรียน Saint Joseph Convent และผู้จัดงานทุกฝ่าย ขอขอบคุณผู้ปกครอง และผู้มีน้ำใจดีทุกท่านสำหรับความช่วยเหลือทุกประการ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้า พระแม่มารี ท่านนักบุญโยเซฟ องค์อุปถัมภ์ของโรงเรียน โปรดประทานพระพรอันอุดมแด่ท่าน ครอบครัวและกิจการงานของท่านตลอดไป